สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียวของแอดบ่าวไทญ้อ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขแปดทุกท่าน แปดก็เข้าหลักสิบนะครับหวยออกหกแปดเจ็ด สำหรับงวดใหม่ แอดบ่าวคำนวณได้เลขแปดทุกท่าน ได้เลขแปดนะครับ ก็มาลุ้นกันแปดจะมาไหม แนวทางเด่นบนเลขเด่นตัวเดียว ต่อมาจะเป็นแนวทาง เด่นหลักหน่วยเลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของแอดบ่าวคำนวณได้เลขเจ็ด ก็เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ สูตรหลักหน่วยเลขเด่นตัวเดียว อาจารย์คำนวณได้เลขหกทุกท่านได้ ได้เลขหกนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางตำไทยคู่โต๊ดหรือว่าคู่สลับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมลงให้อยู่นะครับใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เจ็ดเก้ากับแปดศูนย์ มัดรวมกันแล้วได้เจ็ดแปดอยู่ทุกท่าน เจ็ดแปดก็มาตัวกลับนะครับหวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้หกแปดกับหนึ่งสาม มัดกันแล้วได้หกหนึ่งหกสามแปดหนึ่งแปดสาม อาจารย์เจ้าของข้อมูลวางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังทั้งหมดนะครับ ตามนี้ทุกท่าน หกหนึ่งหกสามแปดหนึ่งแล้วก็แปดสาม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวนะครับงวดใหม่สูตรนี้ของแอดบาว คำนวณได้หนึ่งกับสามทุกท่านหนึ่งกับสาม ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับพิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของสาริกาทุกท่าน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์คำนวณได้ สาม สี่ หก มีเลขหกเข้าหลักร้อยนะครับเพื่อออกหก แปด เจ็ด ทางเดินเลขของอาจารย์แปดงวดหลังสุดหลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับที่เหลือเข้าหมดเลยทุกท่าน บางงวดก็มาสองตัวนะครับเดินดีอยู่ครับ สำหรับแนวทางเด่นบน เลขเด่นแบบสามตัวของแอดสาริกา สำหรับงวดใหม่ทุกท่านใบนี้เลยนะครับใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้ว สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สูตรคำนวณเด่นบนของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง เก้านะครับศูนย์ สอง เก้า มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัวของแอดชนะพล สูตรนี้ของแอดชนะพลงวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลขแปดเข้าหลักสิบ งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขหกเข้าหลักสิบ ย้อนไปอีกงวด มีเลขสี่เข้าหลักหน่วยนะครับงวดที่ออกแปดเก้าสี่ สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดครับ งวดใหม่ ของแอดชนะพลก็คือไปด้านบนฝั่งทางซ้าย คำนวณได้หนึ่ง สอง สาม ห้าทุกท่านหนึ่ง สอง สาม ห้า เด่นบนเลขเด่นแบบสี่ตัวนะครับสิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ต่อมาจะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยบนของแอดยืนบุญเลิศหรือว่าแอดยืนใบเขียว งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายในทางของอาจารย์ ก็เข้านะครับมีเลขหก หวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนในทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดยืนคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้า หกทุกท่าน หนึ่ง สาม ห้า หก แนวทางร้อยบนนะครับใบเขียว ใบเต็มทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณหลักร้อยบนสูตรทำมือนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรทำมือของอาจารย์ก็เข้านะครับมีเลขหก ย้อนไปอีกงวดก็มีเลขห้านะครับที่เข้า งวดที่ออกห้าหกสาม ส่วนแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรนี้แอดยืนคำนวณได้หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดทุกท่าน หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด แนวทางร้อยบนนะครับสูตรทำมือ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนสูตรทำมือนะครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามห้า ก็มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสี่หกแปดทุกท่านอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสี่หกแปดครับสูตรหน่วยบนของแอดยืน มาต่อกันที่แนวทางสิบบนเลขเด่นสามตัว ของอาจารย์คูเมืองงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขแปดทุกท่านหวยออก หกแปดเจ็ด แนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดหลุดไปเข้าหลักหน่วย ย้อนไปงวดแนวทางของอาจารย์มีเลขหกเข้าหลักสิบอยู่นะครับงวดที่ออกห้าหกสาม งวดใหม่ทุกท่านหลักสิบสูตรนี้ ของอาจารย์คำนวณได้แปดศูนย์สองนะครับแปดศูนย์สอง แนวทางสิบบนแบบสามตัวนะครับขอให้ทุกคนจงโชคดี แนวทางของแอด คูเมือง ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบบนคู่คี่ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับอาจารย์คำนวณได้เลขคู่ก็ เข้าอยู่ทุกท่าน หลักสิบก็คือเลขแปดนะครับหวยออกหกแปดเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลขคู่นะครับได้เลขคู่ ตามนี้นะครับใครชอบสูตรนี้ของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปครับ สิบบนคู่คี่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหน่วยบนคู่คี่ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกันนะครับคำนวณได้เลขคี่ ก็เข้านะครับหลักหน่วยเป็นเลขเจ็ดครับได้เลขเจ็ด ส่วนแนวทางงวดใหม่ได้เลขคี่นะครับได้เลขคี่ แนวทางหน่วยบนนะครับสูตรคู่คี่ของอาจารย์คูเมือง มาต่อกันที่เด่นสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดอินซีพเนจร งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน ไม่มีแปดกับเจ็ดนะครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือครับสิบหกเมษายน แอดอินซีพเนจรคำนวณได้ศูนย์ สอง แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ สอง แปด เก้า เป็นสอนอบนเลขเด่นแบบสี่ตัว มาต่อกันที่แนวทางสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดมิด งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่นะครับมีเลขแปดเข้าหลักสิบ หวยออกหกแปดเจ็ด แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกเจ็ดทุกท่านสี่ห้าหกเจ็ด ทางเดินเลขของอาจารย์สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ สูตรคำนวณสิบหน่วยบนของแอดมิด สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นพิจารณาก่อนนำไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางมาครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้า งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่นะครับหนึ่งเมษายนใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบทุกท่านมีหกมีเจ็ดมีแปดแล้วก็ มีสามด้วยนะครับมาครบทั้งด้านบนด้านล่างกันเลยทีเดียวเชียว ส่วนแนวทางงวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวามือครับสิบหกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ เดินจริงหนึ่งงวดนะครับสำหรับสูตรนี้ของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใครตามก็แคปหน้าจอไปนะครับ งวดใหม่ได้เลขเดิมครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณมาครบล่างของอาจารย์นะครับ มาครบล่างของอาจารย์ก็จะมีห้าสามหนึ่งศูนย์สองสี่หกครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางล่างสามตัวมาพร้อมกับ ชุดสองตัวทุกท่าน เด่นล่างของอาจารย์ได้หนึ่งสามห้าอยู่ด้านบนนะครับ ใครชอบเลขหนึ่งใครชอบติดสามใครชอบติดห้าก็ตามนี้ ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าใบนี้เป็นข้อมูลล่างจับชุด งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์จับแล้วมีสามหกเข้าตรงๆส่วนแนวทางงวดใหม่ครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่าน ใครชอบใบไหนชอบสูตรไหนก็แคปหน้าจอไป ถ้าไม่ชอบใจก็เลื่อนผ่านนะครับ มาต่อกันที่แนวทางหน่วยบนนะครับสูตรคำนวณของอาจารย์วันชัย งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลขเจ็ดนะครับเข้าหลักหน่วย งวดก่อนหน้านั้นมีเลขสามงวดที่ออกห้าหกสาม แนวทางงวดใหม่อยู่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้สี่หกแปดสองทุกท่านสี่หกแปดสอง สูตรหลักหน่วยนะครับเลขเด่นแบบสี่ตัวของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสิบล่างนะครับเลขเด่นสี่ตัวสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ ได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยใบฝั่งทางซ้าย จะเห็นว่ามีเลขสามนะครับเข้าหลักสิบหวยออกสามหก แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณ หน่วยล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์วันชัยก็เข้านะครับมีเลขหก เข้าติดต่อกันมาแล้วห้างวดทุกท่าน ใครตามสูตรนี้งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณหน่วยล่าง ของอาจารย์วันชัยได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสอง ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวสูตรนี้ของอัชวโรจน์ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ห้ากับหก มีเลขหกนะครับเข้าหลักหน่วยหวยออกสามหก สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ ใครถามหาใครตามสูตรนี้อยู่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ อาจารย์เจ้าของข้อมูลคำนวณได้แปดกับเก้าทุกท่าน แนวทางเด่นล่างเลขเด่นสองตัวของอัชวโรจน์ งวดใหม่ได้แปดกับเก้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ